ชุดชุดแมงมุมค่ะ
ชุดแมงมุมตอนนี้โดนจับตามองเยอะ
ทำไมครับ
แมงมุม
มาก
ครับผม
พายุมากๆเลยตอนเนี้ย
เยอะมาก
อยากให้จับตามองตอนร้องเพลงมากกว่า เออ
แต่กลายเป็นว่าคนไปโฟกัสกับตรงช่วงล่างค่ะไม่มี
ก็อย่างที่ก๊อฟบอกในรายการ The Mask นะครับว่าเออจริงๆแล้วคนอาจจะแบบจำภาพลักษณ์ก๊อฟหรือดูข่าวอะไรเงี้ย แต่ว่าลืมลืมนึกถึงตรงที่ที่ก๊อฟร้องเพลงไปความสามารถก๊อฟอะไรเงี้ยเออก็แต่มันไม่ได้เบี้ยวนะ มันก็ <laughs> มันอาจจะเป็นไอช่วงย่นของผ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆชุดมันรัดจริงไหมอ่ะหมายถึงว่าตอนตอนที่
รัดรัดครับ
fitting อ่ะ
ชุดรัดนะก็มันก็แน่นแน่นนะครับ มันก็แน่นค่อนข้างแน่นนะครับ มันก็ไม่
หายใจออกไหมคะ
ตอนร้องเพลงมันก็ตื่นเต้นมันก็ไม่มีจังหวะมามาเก็บอะไรอย่างงี้เท่าไหร่อะครับ
จริงๆมีการ save ยังไงบ้าง
save อะครับเออมันก็ save ยากเพราะว่าตอนก๊อฟก็ไม่ได้ซื้อกระจับไปด้วย <laughs> คือคือก๊อฟว่ามันน่าจะเป็นแบบลายผ้าเวลาย่นมากกว่าอะไรเวลายืนแล้วมันเอียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามตรงถามตรง
<laughs> คน คนก็ไปซูมกันได้เนาะ
คือก๊อฟแท็บไหมหรือว่าไม่ต้องแท็บ
อะ คือเวลาใส่ชุดแบบนั้นอ่ะมันก็ต้องมีจังหวะที่เราต้องต้อง save เหมือนกัน แต่เวลาท่าก๊อฟเยอะไงเวลาก๊อฟร้องเพลงมีแบบเอียงตัวลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบ
เคลื่อนไหวตลอด
มีมาทักทายบ้างอะไรเงี้ย
ปรืดบ้างมันปรืด
แต่ว่าจริงๆมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นคือก๊อฟว่ามันมันคงจะเป็นในนั่นแหละมันรอยย่นของผ้าไม่น่าใช่อะอืม
จริงๆคนโฟกัสเยอะเราเขินไหมคะ
ก็ไม่เขินนะแต่แบบเออน่าจะโฟกัสเรื่องก๊อฟร้องเพลง When a Man Loves a Woman มากกว่า
ที่ผ่านมาคนแซวเยอะไหมคะ
ครับ
คนแซวเยอะไหมคะหลัง
คนแซวเราเยอะไหม
แซวอะไรครับ
แซวเรื่องช่วงล่างอะค่ะ
ภาพ
ก็ก็มีแซวบ้างครับพี่ช่างหน้าพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาแซวว่าไงบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยแซวว่าไงอะ
เขาแซวประมาณไหน
แกใช่เปล่าอ่ะ
เขาตอบว่าไงคะ
ถามตลอด
<laughs> ฮะไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่เห็นมีเม้นต์กับขวัญแบบว่าเออแล้วโดนปล่อยใยแมงมุมอะไร
โอ้ย
อ๋อก็ <laughs> ก็คือน้องอ่ะชอบแบบฟิตเนสแล้วชอบแบบใส่อะไรอย่างงี้โชว์ไงดูแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยก๊อฟก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแมงมุมโชว์บ้างนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม
ห่วงเขาห่วงเราไหมแบบมีคนมา
ก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นมั้งครับก็โชว์ให้คนได้ดูบ้างอะไรเงี้ยนิดๆหน่อย
คืนกำไรอย่างเงี้ยเหรอคืนกำไรสู่แฟนคลับอย่างเงี้ยเหรอ
คืออะไร คืนกำไร
ๆไม่ใช่จริงๆมันก็ว่ามันเป็นรอยย่นของเสื้อพี่ก็โหแซวได้แต่อย่าลืมไปดูเพลงก๊อฟร้องนะ
เออ
When a Man Loves a Woman
กับการร้องเพลงเองพอกระแสมันดีอย่างเงี้ยมีคนติดต่อออกอีเวนต์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับ มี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 ครับก็ก็มีติดต่องานจ้างมาที่มีร้องเพลงมีอะไรอย่างงี้ด้วยครับก็คนอาจจะไม่เคยเห็นก๊อฟในมุมในมุมร้องเพลงแนวแนวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอาจจะคิดว่าก๊อฟยังคงจะ bounce อยู่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> จริงๆแล้วสักวันหนึ่งเรามีเออเรามีความคิดว่าแบบเราอยากจะออกซิงเกิลหรือออกอัลบั้มอะไรเป็นของตัวเองไหม
ก็มาทักกันหน่อย คือก๊อฟมีความคิดว่าก๊อฟด้วยความที่แบบคนติดภาพลักษณ์ก๊อฟไหมอะไรเงี้ยพี่ๆรุ่นใหญ่โปรดิวเซอร์ก็อาจจะไม่มีความเชื่อในตัวก๊อฟว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะแบบทำไม่ได้ถ้าแต่งเพลงแบบนี้มาให้เราคงร้องไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยครับก็พอ Mask Singer ติดต่อมาก๊อฟก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยก๊อฟไปออกแล้วก๊อฟจะโชว์ให้ดูนะว่าก๊อฟทำได้แล้วก็อยากให้พี่ๆคือเหมือนโปรดิวเซอร์เวลาเราคุยอะไรเงี้ยเราก็อยากได้เพลงที่ดีเนาะเพลงที่ขายเพลงที่ร้องแล้วเพราะๆอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็อาจจะทำให้ พี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนได้เห็นว่าว่ากอล์ฟก็เออกอล์ฟก็ทำได้อะไรเงี้ยก็คืออยากมีเพลงคือเราโตขึ้นแล้วอะเราก็มานั่ง bounce ก็ไม่ไหวแล้วอะเออเราก็อยากจะร้องเพลงอะไรที่แบบมีความหมายเพลงเพราะๆเป็นแบบเพลงที่เป็นศิลปินจริงๆอะไรเงี้ยครับก็
เออมีเริ่มคุยหรือยัง
ยังยังครับเพราะว่าตอนนี้คือยังไม่มีเวลาไปทำอะไรเลยเพราะว่ากอล์ฟมีทั้งถ่ายหนังอยู่แล้วก็ถ่ายละครด้วยแล้วก็มีถ่ายรายการเปิดหน้าท้าโชว์ด้วยครับ
เห็นว่าไปถ่ายหนังกับให้กับคุณปยา
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็เอ่อดีดีมากครับสนุกมากเอ่อหนังเรื่อง Realm ครับเข้าเข้าตุลาคมนี้เป็นหนังผีแนวที่แบบมีแอคชั่นเข้าไปผสมด้วยครับก็เป็นผู้กำกับจากฮอลลีวูดแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์ก็มาจากฮอลลีวูดเหมือนกันนะครับก็
การทำงานเป็นไงคะการทำงานกับทีม
ดีดีมากเลยคือทุกอย่างทุกอย่างค่อนข้างเป๊ะแล้วก็เลิกเร็วที่สำคัญคือเลิกเร็วแต่ว่าก็จะมีบางวันที่แบบถ่ายหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเพราะต้องใช้แสงกลางคืนอะไรเงี้ยช่วงอาทิตย์ที่แล้วคือสลบมากตื่นแบบห้าโมงเย็นเลยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ่อจริงๆตอนนี้คือเพิ่งเสร็จเพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อวานนะครับก็เขาก็คงไปตัดต่อกันนะครับ
ตื่นเต้นขนาดไหนจะได้แบบมันเหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะกับการอาจจะ go inter หรือ
ก็เป็นก็ดีดีใจครับเพราะว่าก็ว่าทุกอย่างมันคือโอกาสแล้วก็การที่เราได้ได้เล่นอะไรแบบเนี้ยคือเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทั้งการแสดงการการเป็นนักแสดงที่ดีในหน้าเซตอะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเพราะว่าอันเนี้ยหนังมันฉายในแปดประเทศรวมถึงอเมริกาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อน่าจะมีโอกาสได้แบบได้คือเวลาคนเห็นเราเราเราเล่นอยู่ในไทยอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันไปสู่สายตาของหลายๆประเทศอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะต่อยอดแล้วถ้าเราเล่นการแสดงได้ถึงอะไรเงี้ยครับก็
เห็นว่ามีติดต่อ
ก็จะมีงานมาอีกอะไรเงี้ย
เห็นว่ามีติดต่อเข้ามาแล้วบ้างเหมือนกันหนังเรื่องอื่น
หนังหนังยังครับเพราะว่ามีมีละครแต่ว่าคือแต่ก่อนหน้านี้มีหนังไทยอะไรติดต่อมาแต่ว่าพอดีด้วยคิวละครก็แบบติดนะครับเออก็เลยไม่ได้แล้วก็มีรายการอีกตอนนี้มันก็เต็มวันละ
อ่ะก็ค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องคุณแม่นิดนึง
ครับผม
แม่แอลไฟเขียวแล้วเนาะ
ครับ
แต่งแต่ง
ยังไงคะอาจารย์
<laughs> เอ่อคือจริงๆแล้วก็คือมีการคุยกันแต่ว่าไม่ได้จริงจังก็ก็ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปขอแบบจริงจังอะครับอ่าแต่ว่าก็มีคุยเกริ่นๆกันไว้และผู้ใหญ่ทางขวัญเองก็มีการถามไถ่บ้างเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวก๊อฟเองก็อยากเอ่อวางรากฐานทุกอย่างให้มันพร้อมก่อนอืมให้ให้มันทุกอย่างโอเคจริงๆเพราะว่าเราก็น้องก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็น้องก็อย่างที่เห็นเนาะน้องทำงานตั้งแต่แบบสามขวบอะตัวเล็กๆอะอยู่ในวงการมานานตัวก๊อฟเองก็ก็ทำงานแต่อาจจะไม่ได้เด็กเท่าน้องอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าการที่เราจะแต่งงานกันนะก๊อฟก็อยากวางรากฐานให้ดีทั้งคู่แล้วก็เราจะได้ดูแลซึ่งกันและกันได้อยากดูแลน้องให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับอืม
จะเป็นภายในปีนี้ไหมคะหลายคน
ก็จะเป็นเมื่อไหร่ที่เราทั้งสองคนรู้สึกว่าพร้อมแล้วก็เมื่อนั้นนะครับ
จริงๆพอคุณแม่ไฟเขียวแล้ว เรารู้สึกโล่งขึ้นไหมกับข่าว หนังก็คือออกมาตั้งแต่ตอน
ก็ก็ดีใจครับก็ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยที่ให้โอกาสกอล์ฟหนังเรื่องเรียมเนี่ยคุณแม่ก็หามาให้ครับ
อ๋อเอาจริงเหรอ
ใช่ครับคุณแม่เป็นคนติดต่อมาจากฝั่งคนไทยอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าเหมือนเอ่อพีคเหรอพีคไปอีกเหรอ
หลังงานไปอีก
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์
ดีคือตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไปลองคุยดูก็ได้มาเรื่องเนี้ยครับเอ่อก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่ให้โอกาสกอล์ฟเอ่อกอล์ฟเชื่อว่า ตอนเนี้ยมันเป็นการคบกันอีกรอบหนึ่งครั้งที่สองที่ไม่ได้คบกันแบบเด็กๆเด็กๆแล้วครับก็กอล์ฟก็จะพยายามเต็มที่ในการทำอะไรที่ดูแลน้องได้ทั้งเรื่องเอ่อ เอ่อ แบบจิตใจน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอืมด้วยครับ
อย่างนี้ต้องพร้อมแค่ไหนพร้อมแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพร้อมอ่ะ
สำหรับเราเอง
เรียกว่าพร้อมเหรอ
เออเรียกว่าพร้อมแค่ไหน
เป้าที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคุณอย่างที่คุณแม่บอกว่าเอ่อเรื่องของสินสอดเป็นการให้เราคุยกันเองสองคนเรื่องของคนอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อตัวทั้งกอล์ฟทั้งขวัญเองคือกอล์ฟไม่อยากให้แบบ คนมานั่งตีมูลค่าของความรักของเราเป็นเงินน่ะอืมเพราะว่ามันก็ คือก๊อฟไม่ได้มองว่าการที่แบบ เอ่อการที่เรารักคนคนหนึ่งแล้วเราต้องแบบโห เอ่อให้มาตีเป็นเรื่องเงินมากกว่าเพราะว่ามันเนาะมันมันเทียบกันไม่ได้อะไรเงี้ยก๊อฟก็เลย อยากเอ่อให้พร้อมก่อนในจุดที่ก๊อฟพร้อมจริงๆที่ก๊อฟสามารถดูแลขวัญได้แล้วก็ดูครอบดูแลครอบครัวน้องได้อย่างเงี้ยครับอืม
จริงๆมีวางแผนไว้สักกี่ปีดีสำหรับตัวเรา
ปีหน้าไหมคะ
ใจก๊อฟว่าถ้าก๊อฟแต่งพรุ่งนี้ได้ก๊อฟคงแต่งแล้วอะอืมแต่ว่าแต่ว่าคือ คือก๊อฟพยายามจะ มันอยู่ด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยพี่คือตอนเนี้ยอย่างที่ก๊อฟบอกงานอะไรเข้ามาก๊อฟก็พยายามรับถ้ามันไม่แบบไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดมากหรืออะไรเงี้ยคือมันเข้ากับเราแล้วเราทำแล้วมันโอเคเราก็พยายามรับแล้วก็ทั้งก๊อฟทั้งขวัญเองก็ทำงานอย่างเต็มที่นะตอนเนี้ยเพราะเราก็วางทุกอย่างเพื่ออนาคตของเราเองทั้งคู่อะไรเงี้ยครับอืมช่วยกันเก็บเงินแล้วก็มีอะไรธุรกิจอะไรก็
เรียกว่าช่วยกันเก็บเงินอยู่เลยตอนนี้
support ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอืม
เพราะจริงๆก่อนนั้น
บ้านด้วยกันหรือยังไงก่อน หมายถึงบ้านเรือนหอหรือว่าอะไรยังไงหรือต้องแบบมีด้วยกันมีพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเรือนหออะไรอย่างเงี้ยครับ คือยังไม่ได้อะไร ไม่ได้แบบ คุยกันจริงจังนะคุยเล่นๆเวลาเปิด Pinterest ดูอะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยแบบบ้านอยากได้แบบนี้จังเลยในแนวแนวนี้อะไรเงี้ยครับอืม
เริ่มคุยกันแล้วหนึ่งเรื่อง
แต่ก็ อ่าแต่ยังไม่ได้แบบมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
เรามีตังค์ก่อนนะเราไปซื้อ <laughs> เพราะก็เพิ่งซื้อคอนโดเอง
อ่ะก็รู้สึกไงที่วันนี้มันแบบความจริงใจของเรามันเห็นผลอะไรเงี้ยกับแม่ด้วยอะไรอย่าง
เมื่อกี้
เอ่อก็ก็รู้สึกว่า
เงี้ย
ถ้าเราเราไม่ได้เราคิดดีทำดีอะสิ่งที่ดีมันจะตอบกลับมาที่เราอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบเราไม่เคยเราไม่เคยคิดร้ายเราไม่เคยคิดว่าแบบ เรื่องของผลประโยชน์เรื่องในการคบกันอะไรเงี้ยก็ไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นทั้งสิ้นเพราะว่าเอ่อก็ ตั้งตั้งแต่ตอนเอ่ออายุเท่าไหร่นะสิบแปดว่าสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็รักเขาไงก็รักเขาอย่างนั้นวันนี้ครับอืม
จอบจริงๆพอข่าวมันเกิดมาเงี้ยคิดว่ามันจะมีถึงวันนี้นะวันที่แม่ยอมรับวันที่แม่เขาจะยกลูกสาวให้เราอ่ะ
ยังไม่ได้คิดว่าแบบจะมีแบบ อะไรขนาดนี้อะครับแต่ว่าก็ก็ณวันนั้นตั้งแต่วันนั้นที่ที่มีข่าวแต่แรกก็คิดว่าเออเราก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำดีๆไปเรื่อยๆก็เชื่อว่าการที่ทำดีมันก็มันก็น่าจะได้สิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาอะไรเงี้ยในในทางแบบอืม
คุณขวัญบอกว่าพาไปที่หาญาติที่เพชรบุรีด้วยเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าไม่เคยพา
ครับผม
ไม่เคยพาใครไป
ก็ดีใจแล้วก็ จริงเปล่าอ่ะ <laughs> ดีดีดีใจครับว่าที่ที่มีโอกาสได้ไปเจอญาติน้องที่ที่เพชรบุรีก็ได้มีนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยแหละก็ญาติญาติก็มีเกริ่นเกริ่นถามว่าอ่ะยังไงล่ะเราสองคน
คือญาติๆก็บิวแบบอยากให้แต่งงาน
ครับ ก็อย่างที่เขาบอกแหละครับก็พยายามพยายามเต็มที่ที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ยิ่งกดดันเราไหมคะหลายคนแบบเฝ้ารออะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงครับนิดนึงก็ แต่ก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนที่ติดตามเราและเป็นกำลังใจให้เราเขาก็เอ็นดูเราแล้วก็แบบมีความชื่นชมในความรักของเราที่ที่เราที่เราเรารักเขาแล้วก็เขาก็รักเราแบบจริงใจอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ ที่แบบเหมือนแบบอยากให้เราแต่งงานกันอะไรเงี้ยจริงๆเราก็อยากนะแต่เราก็ขอเวลาหน่อยครับผม
ปีหน้าลุ้นได้ไหมคะ
ปีหน้ามีลุ้นไหมครับตกลง
เนี่ยกดดันผมอยู่ไงครับ
เออ
อ่ะถามเรื่องบ้านขวัญ
ยังไม่
บ้านขวัญ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
บ้านขวัญเป็นยังไงบ้างน้อง
บ้านขวัญนะครับเอ่อก็ ตรงเรื่องบ้านของน้องก็ในรายละเอียดครับอยากให้ให้น้องมาเป็นคนแจกแจงมากกว่าแต่ในส่วนของก๊อฟที่เห็นอยู่เนี่ยคือก๊อฟไม่ได้เข้าไปยุ่งตั้งแต่ตอนแรกแล้วก๊อฟก็เลยตั้งแต่แรกๆเลยก๊อฟก็เลยไม่กล้าแบบกลัวข้ามเส้นเกินไปเพราะว่าน้องเขาทำมาแล้วกับคุณแม่อะไรเงี้ยก็พอตอนหลังๆเนี่ยก๊อฟได้เข้ามามามาช่วยเข้าไปดูบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า อืมการที่น้องเขาบอกว่าตรงเนี้ยให้ทำเลยนะไม่ได้หมายความว่าแบบให้แบบทำแล้วให้ทำทิ้งไว้เพื่อให้มันแบบเกิดเกิดการเสียหายขึ้นมาอะไรเงี้ยคือเขาหมายถึงว่าให้ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าตัวช่างเองก็น่าจะรู้ว่า ให้ทำนะคือให้ทำให้มันเรียบร้อยไม่ใช่ให้มันรั่วอะไรเงี้ยเออก็เห็นเขาก็รู้สึกว่า เออทำไมเดี๋ยวนี้แบบ คนเราหน้าที่อาชีพของเราอ่ะเราต้องมีศักดิ์ศรีในการที่แบบเฮ้ยทำให้เขาเรารับเงินเขามาเราทำเต็มที่เหมือนก๊อฟอะก๊อฟงานจ้างรับเงินมาเล่นละครเล่นหนังก๊อฟก็เต็มที่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ยิ่งตอนนี้มีข่าวของคนอื่นๆดาราคนอื่นทำบ้านด้วยแล้วก็ผู้รับเหมาอ่ะเปลี่ยนมาหลายรอบอะไรเงี้ยมันก็ อยากให้การอาชีพเนี้ยเสียชื่อไปเพราะแบบคนไม่กี่คนที่ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำอะไรทำเต็มที่เพราะมันคืออาชีพของเราครับอืม
จริงเราโกรธแทนน้องเขาไหมคะ
ก็รู้สึกรู้สึกด้วยนะครับรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีแทนด้วยแล้วก็ เพราะว่ารู้สึกสงสารน้องอ่ะแล้วช่วงนี้ก็ถ่ายหนังถ่ายหนังแบบหนักมากก็น้องก็เป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่กับคุณแม่ดูเรื่องบ้านอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมคุณเองเป็นคนที่ทำอาชีพตรงเนี้ยน่าจะดูแลได้ดีในฐานะที่เป็นอาชีพของตัวเองอะไรเงี้ยครับอืม
โอเค
ครับ